จุ๊บปังโอ้โห ใบนี้ ซัดเต็มข้อล่อเต็มแง่งลูกนี้โดนเต็มใบและสกรูแบ็กไปนิดหนึ่งปัก น่าจะไล่ทุกใบเหมือนกันนะ เอาครับพี่สมชายยินมิลาบจบขึ้นมาครับตึบ เอาครับขึ้นมาห่างๆครับผม ให้ทางด้านทีมของสุดรีมเนี่ยได้คิดหน่อยว่า ลูกนี้จะเอายังไงกันดีนะ เขาส่งมือขึ้นไปขึ้นคุมโซนครับพี่ดอมครับ เข้าวงมา ลูกนี้ จบครับ โอ้โหใบนี้ขึ้นคุมโซนได้ดีฮะ แล้วเปลี่ยนไปครับเก็บ1แต้มในสนามไปได้ เอาครับเรามาดูครับผมลูกนี้รัชตะคำดีที่สุโขทัย เข้าวงมาตีโดนรับ1ตีติดรับ2รัชตะคำดี จุกขึ้นมาใบนี้ตีโดนขยายโซนและดีดลูกนั้นออกนอกสนามไปได้1แต้มในสนามไปครับผมใบนี้ประธานหนู ยกรับเติบ เอาครับลูกนี้เข้ามาจบครับ เอาครับลูกนี้ขึ้นมาคุมโซนได้ดีอีกแล้วครับทางด้านทีมของสุดดรีม จับแก่นวางในระยะใกล้เหมือนตัวเองจะตีไล่แต่ไม่ใช่ครับผม กลับกลายเป็นทีมของประธานหนูครับผมเป็นทีมที่ได้บุกนะฮะ เอาครับลูกนี้เข้าวงมารัชตาคำดี ถ้าตีติดมาก็สร้างความกดดันให้ฝ่ายตรงข้ามได้พอสมควรเลยฮะ จุ๊บปังโอ้โห ใบนี้ ซัดเต็มข้อล่อเต็มแง่งลูกนี้โดนเต็มใบและสกรูแบ็กไปนิดหนึ่งปัก โอ้โหเอาเข้าแล้วครับผมนะ กสวัสดีทุกคนด้วยฮะเข้ามาแล้วฝากกดแชร์คนละ1แชร์ ยังไม่กดติดตามเพจนี้ฝากกดติดตามเพจนี้ด้วยครับผม โอ้โหคิดหนักเลยนะทุกคนอย่างนี้ เอาครับจะทำยังไงครับลูกนี้เข้าวงมา จุกขึ้นมาปังโอ้โหตีติดคืนนะ เอาครับตีติดคืนมาไปนี้พี่จ๋าเอ๋ ตึ้งโอ้โหตีสลับคืนนะ เอาครับรัชตะคำดีลูกนี้จะเล่นยังไง เอาครับตีโดนรับหนึ่งตีติดรับสองเหมือนเดิมครับผม สำหรับน้องที ลูกนี้ จุกมาปั๊บ แล้วต่ำก่อนเลยฮะ เอาละครับอย่างนี้ทีมของประธานหนูเสียเปรียบแล้วฮะ จะอ่านยังไงครับผม จะตีแก่นหรือเปล่า โอ้โหไม่ตีแก่นด้วยครับ โอ้โหฝ่ายตรงข้ามเหลืออีก3ใบเลยครับ ตีแก่นแล้วครับอย่างนี้ โอ้โหเอาครับสถานการณ์ตอนนี้ สมชายหินมีลาบมองถึงแก่นเลยฮะ โอ้โหพลาดไม่ได้ด้วยนะ เอาครับลูกนี้เข้าวงมาครับ แก่นจะออกหรือเปล่าครับสมชายหินมีลาบลูกนี้ ปั๊บโอ้โห เลยไปนิดเดียวเองฮะ จกครับโอ้โห ยืนอ่านเกมแล้วจะอยู่ตรงไหน ต้องขึ้นให้เซฟที่สุดครับผมลูกนี้สมชายยินมิล่า โอ้โหลูกในมือเสียเปรียบค่อนข้างเยอะฮะ1-3อะครับผม โอ้โหแล้วตีไม่โดนด้วยครับ โอ้โหไม่ต้องขึ้นเลยครับทางนั้นทีมของประธานหนูยอมเลยครับผมทำให้ทีมของสุดดรีมผมเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายไม่ได้ครับ